เลยอะรู้สึกเหมือนเป็นคนดัง
เอาเลย
เออ
พูดภาษาอีสานให้ดูหน่อย
เอาใหม่นะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม
มา มาเด้อ
หนึ่งสองสาม
มาเด้อ มากินฮัก เออ มากินสเวนเซ่นเปิ้นฮักตุ
คอยฮะ
บอกว่านะมัน
คอย ฮักเจ้า คอยฮักเจ้า
หลายหลาย
หลายๆมากมากมากแล้วก็อะไรนะ
เกตถามจริงอะไรติดคออยู่
ตกลงคนอีสานหรือคนภาษา
คอยฮัก
พม่า
เจ้าฮัก เจ้าน่ารัก เจ้าน่าฮัก เจ้าน่าฮักมันหลายๆ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่เขาเซ็นไป
เศร้าเอา
มันเหมือนเธอมากเลยอ่ะอ่ะลองทำแบลเหมือนมันดิ
ตาเบี้ยวเหมือนกันเลย
วิวดิเป็นยังไงความรู้สึก เอารีวิว
มันคือมันคือ
เหมือนวิปครีมแล้วมันเย็นๆเนาะแต่มันก็ไม่เหมือนไอติม เหมือนอยู่แต่แค่ความเย็นหรือยังไง
รสชาติเหมือนยาสระผม
ฮะ
รีวิว กินแล้วก็รีวิวให้หน่อย
อืม
เป็นไง
อืม
อืมรีวิวดี
ถ้าปากคำแรกเหมือนพิซซ่าฮัท
พิซซ่าก็พูด
หน้าหน้าคอมพานี
ไอเกไอเกมันก็พูดว่าเกิน
รสชาติ ก็
กินไอ
กิน
รสชาติ
ติมไม่ได้กินพิซซ่า
ของหวานและของ
รสชาติเหมือนไอติมที่แบบออกมาจากสตีวีเลย
ใช่ไหมเลิศนะ
เออ